สำหรับสายสุขภาพทุกท่านนะครับ ใครที่รักสุขภาพ สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยได้จัดงาน Bangkok Ride and Run 2024 เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทยรวมทั้งผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนในบ้านของเราไปติดตามกิจกรรมกันได้เลยครับ
เนื่องในโอกาสวันเบาหวานโลกประจำปี 2567 สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยกรุงเทพมหานคร และภาคีเครือข่ายรวมถึงบริษัทโนโวโนดิสฟาร์มาประเทศไทยจำกัด จัดงานปั่นจักรยานและวิ่งมาราธอนสุดยิ่งใหญ่ Bangkok Ride and Run 2024 สุขกายสุขใจโลกสดใสใส่ใจเบาหวาน และเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานในมิติที่หลากหลาย
ตามที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าเบาหวานและโรคอ้วน ควรจะอยู่คงที่หมายความว่าคือคนที่เป็นมาใหม่กับคนที่เป็นแล้วต้องเสียชีวิตไปเนี่ยมันน่าจะ balance กันเพื่อทำให้ เขาเรียกว่า จำนวนคนไข้ที่เรามีอยู่เนี่ยไม่เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น เราก็มีโครงการ ที่เรียกว่าตรวจค้นหาโรคเบาหวานนะคะคนที่มีปัจจัยเสี่ยงก็ควรจะมาตรวจเลือดตรวจสุขภาพเพื่อดูว่าตนเองยังปกติหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอ้วน คนที่มีญาติพี่น้องคือพ่อแม่พี่หรือน้องเป็นเบาหวานเนี่ยควรจะได้รับการคัดกรองว่าเขาเกิดโรคเบาหวานขึ้นหรือยังนะ
I would like to say thanks to all of you involved. It's very special to show that public-private partnership is a very good way to move forward also in Thailand. And when it comes to diabetes, Thailand has many millions of people living with diabetes. And I think the first aim is to create awareness around the disease. It's almost World Diabetes Day, and this month is an important month to drive awareness for patients to understand what does this disease actually mean and how can I detect it and how can I treat it.